สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีธนูประจำวันที่ 8-14 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวธนูอาจจะมีเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะ เรื่องของความวุ่นวาย เรื่องภาวะพะวง หรือว่ามีเรื่องให้กลุ้มใจนะคะ บางคนอาจจะต้อง แก้ปัญหาในเรื่องของการทำงานนะคะสัปดาห์นี้ให้ระวังความขัดแย้งนะคะ ความไม่ลงตัวจากเพื่อนร่วมงาน หรือว่าสถานการณ์ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ ชาวธนูจะต้องมีการสำรองแผนการไว้นะคะ อย่ายึดติดกับวิธีการเดียวนะคะ ใครที่มีงานประจำอยู่ หรือมีอาชีพค้าขาย หรือทำงานฟรีแลนซ์ใดๆอยู่ อาจจะต้องมองหาช่องทางอื่นเพิ่มเติมนะคะ หรือว่ามีแผนเสริมแผนสำรองไว้ด้วยนะคะก็จะทำให้ชาวธนูผ่านพ้นสัปดาห์นี้ในเรื่องของอาชีพการงานไปได้ค่ะ สัปดาห์นี้เหมาะกับท่านที่ทำงานเรื่องของรับเหมาก่อสร้างนะคะ การต่อเติมบ้าน หรือใครที่กำลังสร้างบ้านต่อเติมบ้านอยู่ อันนี้ก็จะ ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอให้เช็คเรื่องของแผนการรายรับรายจ่ายต่างๆให้ดีนะคะ เรื่องของการเงินก็มีเกณฑ์ที่ชาวธนูต้องใช้จ่ายหมุนเงินนะคะ บางคนอาจจะต้องมีการกู้ยืม หรือว่ามีเรื่องของคดีความเอกสารสัญญาต่างๆที่ต้องเคลียร์หรือว่าต้องกู้นะคะ ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าคอมมิชชั่น เรื่องของผลประโยชน์ด้านการเงินนะคะ ผลประโยชน์ของการทำงานต่างๆนั่นเองนะคะ ก็ขอให้ชาวธนูรอบคอบนะคะ จัดแจงให้ดีเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังเรื่องของ ชำรุดเสียหายนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดคาดฝัน เรื่องของความประมาทนะคะ อาจจะมีหกล้มเดินสะดุดเดินเหินต้องระวังนะคะ บางคนอาจจะมีการซ่อมแซมยานพาหนะ หรือว่าความประมาทนะคะ จากคนรอบข้างนะคะ ทำให้ชาวธนูต้องใช้จ่ายนั่นเองนะคะเรื่องของคนโสดนะคะ ช่วงนี้ถ้าพบรักนะคะ ก็อาจจะยังไม่เด่นที่จะคบจริงจังนะคะ ก็ขอให้ดูๆไปก่อนนะคะ ส่วนบางรายก็จะแฮปปี้กับชีวิตโสดนะคะ เน้นในเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ สัปดาห์นี้อาจจะห่างๆกันหน่อยนะคะ เพื่อแก้เคล็ดนะคะ หรือว่าอาจจะคุยกันนานๆแล้วอาจจะมีเรื่องจุกจิกกวนใจได้นะคะ ก็อาจจะมีการแยกกันนะคะบางคู่นะคะ อาจจะมีการห่างกันเพราะเรื่องงานห่างกันเพราะการเดินทาง หรือบางคู่นะคะ ต้องระวังเรื่องของครอบครัวไม่สบายนะคะ หรือว่าเป็นคนรักของเราเกิดเจ็บป่วยไม่สบายได้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ